คุณกำลังฟัง คุณกำลังฟัง ผีสตอรี่ พอดแคสต์ เล่าเรื่องผี วิญญาณ ตำนานสิ่งลี้ลับ ลี้ลับ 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 แอบตายที่ใต้เตียง ผมขอเท้าความเรื่องนี้ก่อนนะครับ ผมเป็นเด็กต่างจังหวัดและต้องเข้ามาเรียนในกรุงเทพ ดังนั้นผมก็เลยต้องเช่าหอพักอยู่ครับ ในช่วงปีหนึ่ง ผมอยู่หอคนเดียวครับ ก็ไม่ได้รู้มาก่อนหรอกครับว่าหอนี้เนี่ยมีอะไร จนกระทั่งผมขึ้นปีสอง ก็มีเพื่อนคนหนึ่ง ย้ายเข้ามาเรียนที่สาขาเดียวกันกับผม เพื่อนของผมคนนี้ชื่อบอยครับ เราสองคนเนี่ยสนิทกันมากเลยทีเดียว วันหนึ่ง ผมก็คิดได้ว่าการอยู่หอคนเดียวเนี่ยมันเป็นการสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายมาก ผมจึงตัดสินใจชวนบอยเนี่ยเข้ามาอยู่ด้วยกันครับ แชร์ค่าห้องกัน หลังจากที่อยู่ด้วยกันไปสักพักเนี่ย บอยก็มีแฟนครับ ด้วยความที่ผมเนี่ยไม่อยากไปกวนบอย ผมก็เลยตัดสินใจย้ายออกมาครับ เพราะคนมีแฟน ผมก็คิดว่าเขาก็คงอยากจะอยู่กับแฟนของเขา ผมย้ายออกมาอยู่หออื่นในซอยถัดไปจากซอยเดิมครับ ตลอดเวลา สามถึงสี่ เดือนที่ผมย้ายออกมา คู่ของบอยกับแฟนก็แลปกติดีครับ จนกระทั่งเข้าเดือนที่ห้า ทั้งคู่เริ่มมีปากมีเสียงกัน ทะเลาะกันอยู่บ่อยๆ ซึ่งสาเหตุก็เรื่องเดิมๆคือฝ่ายหญิงเนี่ยคิดว่าบอยแอบไปมีผู้หญิงคนอื่นครับ การทะเลาะกันของทั้งคู่บ่อยมากครับ จนเป็นสาเหตุให้ฝ่ายหญิงเนี่ยตัดสินใจกระโดดตึกฆ่าตัวตาย หลังจากคืนวันที่แฟนของบอยกระโดดตึกตายนั้น เช้าวันรุ่งขึ้น ผมและเพื่อนก็พบกับบอยที่คณะ ในตอนนั้นเองเนี่ยผมยังไม่รู้ว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น เพียงแต่ผิดสังเกตว่าทำไมแฟนของบอยเนี่ยถึงไม่มาด้วย เมื่อผมถามบอยก็อึกอักไม่ยอมตอบ จนเพื่อนๆเริ่มเค้นหาความจริง บอยจึงตัดสินใจเล่าให้พวกเราฟังครับ บอยเล่าเหตุการณ์ให้ผมฟังว่าในคืนนั้นเนี่ยเราก็ทะเลาะกัน นอนหันหลังให้กัน ประมาณเที่ยงคืนกว่าๆจู่ๆเนี่ยแฟนของบอยก็ลุกขึ้น แล้วเดินไปเปิดประตูกระจกเพื่อออกไปด้านนอกระเบียง ด้วยความที่ห้องน้ำอยู่ด้านนอก และต้องเปิดประตูกระจกออกไปเพื่อไปเข้าห้องน้ำ บอยไม่ได้เอะใจอะไรครับ บอยคิดว่าแฟนของเขาเนี่ยคงจะลุกไปเข้าห้องน้ำ แต่เหตุการณ์มันไม่ได้เป็นไปอย่างนั้นครับ แฟนของบอยเนี่ยเปิดประตูกระจกแล้วพุ่งตัวไปกระโดดตึกทันที พวกผมที่ได้ฟังเนี่ย ผมก็นึกว่าบอยเนี่ยทะเลาะกับแฟน ก็เลยแต่งเรื่องมาอำพวกเราเล่น เพราะพวกเราเนี่ยไม่เชื่อสิ่งที่บอยเล่าให้ฟัง บอยจึงบอกให้พวกเราเนี่ยไปที่ซอยหอของบอยดู เรื่องเมื่อคืนดังมากจริงๆครับ เพราะเมื่อพวกเราเดินเข้าไปในซอยเนี่ยก็มีเสียงคนคุยกันเรื่องเหตุการณ์เมื่อคืนตั้งแต่ร้านข้าวร้านแรก ไปจนตลอดทางครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมเชื่อแล้วครับว่าบอยเนี่ยเล่าเรื่องจริง หลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไป บอยยังคงใช้ชีวิตอยู่ที่ห้องเดิม ด้วยความที่ติดสัญญาค่าเช่า และตัวของบอยเองเนี่ยก็ไม่ได้เป็นคนที่มีเงินมากมายอะไรนัก ในคืนแรก ยังไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นครับ แต่พอคืนที่สองเนี่ย บอยเห็นแฟนของบอยเองเนี่ยนอนตะแคงเอามือเท้าคออยู่บนหลังตู้เสื้อผ้าแล้วยิ้มให้บอยส่วนตัวแล้วบอยเนี่ยเป็นคนที่ไม่กลัวผีและผีที่เห็นก็คือแฟนของบอยเองที่เสียชีวิตไป บอยจึงไม่ได้หวาดกลัวมาก คืนที่สามเธอขึ้นมายืนบนเตียงแล้วโก้งโค้งมองบอยนอนหลับแล้วเธอก็พูดด้วยน้ำเสียงช้าๆว่า บอย ไปอยู่ด้วยกันไหม บอยตอบปฏิเสธเธอไปว่าไม่ไปหรอกยังเรียนไม่จบและอีกหลายๆคืนต่อจากนั้นเนี่ยบอยก็ยังเล่าอีกว่าบอยมักจะโดนรบกวนเสมอๆเช่นดึงขาเวลานอนบ้าง ดึงผมตอนอาบน้ำบ้าง ซึ่งบอยเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วครับ บอยจึงเอาเรื่องนี้เนี่ยมาปรึกษาพวกผม ผมจึงพาบอยไปวัดแห่งหนึ่งเพื่อพบหลวงพ่อแต่ตอนนั้นเนี่ยหลวงพ่อไม่อยู่ครับแต่ก็มีเหมือนหมอที่พอมีวิชาเข้ามาถามว่าเกิดอะไรขึ้นและพวกเราก็เลยเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้เขาฟังหมอท่านนั้นแนะนำว่าให้บอยเนี่ยลงไปนอนใต้เตียงเป็นเวลาเจ็ดวันก็คือหลังจากเรียนเสร็จกลับมาเนี่ยให้บอยนอนใต้เตียงทันทีครับไม่ว่าจะได้ยินเสียงอะไรก็ห้ามออกมาจากใต้เตียง ตลอดระยะเวลาสามวันแรกเนี่ยผมก็มาดูบอยเรื่อยๆครับ ก็เห็นมันนอนใต้เตียงจริงๆ ปกติดีไม่มีอะไร จนเข้าวันที่สี่ ซึ่งเป็นวันที่สอบปลายภาค ผมแปลกใจมากที่บอยไม่มาสอบ ซึ่งปกตินักศึกษาไม่ขาดสอบอยู่แล้ว เย็นวันนั้นประมาณสักหกโมงเย็นเนี่ยผมและเพื่อนตัดสินใจไปที่ห้องของบอยครับ แต่พวกผมก็เข้าไปในห้องไม่ได้ เพราะลูกบิดล็อกอยู่ ผมรู้ดีว่าตอนนี้เนี่ยบอยอยู่ในช่วงทำพิธีอะไร ดังนั้น ก่อนหน้านี้ผมจึงบอกบอยว่าอย่าล็อกประตูห้องเป็นอันขาดแต่ในเมื่อวันนี้ลูกบิดมันล็อกผมจึงเรียกแม่บ้านเนี่ยให้มาช่วยไขกุญแจเปิดประตูห้องของบอยให้หน่อย เมื่อเปิดประตูเข้าไปห้องนี้มีแต่ความมืดเนื่องจากตอนนั้นเนี่ยเป็นเวลาเย็นแล้วครับ และห้องก็ปิดม่านเอาไว้หมด กลิ่นเหม็นตลบอบอวนอยู่ในห้อง แม่บ้านเดินเข้าไปในห้องเป็นคนแรกแต่แล้วแม่บ้านก็สะดุดเข้ากับแขนของใครคนหนึ่งจนเกือบล้ม ผมประคองแม่บ้านไว้ได้ แต่ผมก็ต้องมาพบว่าแขนที่แม่บ้านสะดุดนั้นเป็นแขนของบอยที่นอนอยู่ใต้เตียงครับ พวกผมรีบยกเตียงขึ้นภาพที่เห็นคือบอยนอนลิ้นจุกปาก แขนกางออกมาข้างนอก ที่คอเนี่ยมีรอยแดงรอบเหมือนโดนบีบคอ มีรอยแดงรอบเหมือนโดนบีบคอครับวินาทีนั้นเนี่ยผมคิดถึงหมอคนนั้นที่บอกให้เพื่อนผมเนี่ยนอนใต้เตียงเจ็ดวันแล้วจะรอด ทำไมมันเป็นแบบนี้ล่ะ ผมตัดสินใจนั่งแท็กซี่ไปในคืนนั้นเพื่อพบกับหมอคนนั้นทันทีครับ ผมจะไปถามให้รู้เรื่องว่า ทำไมผลถึงออกมาเป็นแบบนี้ เมื่อผมพบกับหมอแล้วก็ถามหมอไปครับ หมอถามกลับมาว่า ตอนที่ผู้หญิงคนนั้นกระโดดตึกเนี่ยเธอลงมาในสภาพไหน ด้วยความที่ผมไม่ทราบ ผมเลยโทรหาแม่บ้านเพราะแม่บ้านเนี่ยเขาเห็นเหตุการณ์ ซึ่งแม่บ้านเองเนี่ยบอกว่าเธอเอาหัวลง หลังจากทราบคำตอบจากแม่บ้านแล้วเนี่ยหมอก็บอกกับผมว่า ผู้หญิงเขามาเขาไม่ได้เอาเท้าเดิน เขาเอาหัวเดิน เดินรอบเตียงเลย คือเอาหัวไถๆมากับพื้นเขาเลยเห็นบอยนอนอยู่ใต้เตียง เขาเลยเอาบอยเนี่ยไปอยู่ด้วยเลยครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นนำมาเล่าให้กับเพื่อนๆชาวผีสตอรี่ได้ฟังกันนะครับและสำหรับใครที่มีเรื่องราวสยองขวัญประสบการณ์ขนหัวลุกแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะส่งเรื่องราวของคุณมาให้เราได้ถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่นำมาลงให้ได้ชมได้ฟังกันนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ